อุ้ยดูโดดนะคะโอ้โหใหญ่ใหญ่มาก
ที่เราซุ่ม ยกเลยยกเลยไม่เป็นไรยก
โอ้
ห้องน้ำอยู่ไหนครับ
ไอ้ บอกเลยนะครับไม่เล็กนะครับ
$1 กับกระพงไซส์สวย
นี่นะคะ
นี่ครับเห็นไหม
สีสวยมากเลยนะคะตัวนี้
ทางนู้นนะ
ทางนู้นทางนู้น
ทางนู้นนะ ทางนู้นเป็นไงพี่
ทางนู้นดีนะปลากูนี่หว่า
ทางไหนนะพี่
ปลายางกูอะ
นี่ครับ
ปลายางผม
ของผม
ครั้งแรกนะคะของน้องพศอุ้ยไซส์ใหญ่มากเลย
นวัดมาแล้วครับ
โอ้ไซส์นะคะ
มา สวัสดีสวีดัตก็วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับดูครับวันนี้เรามาอยู่ที่วังเทียนทะเลวันนี้เราเปลี่ยนมาเป็น เหยื่อปลอมครับกับวังธรรมชาติอันนี้วังธรรมชาตินะปลาเข้ามาจากธรรมชาติเราลองมาดูอันนี้เป็นที่ของน้าออแกน มาดูครับว่าเรา จะได้ปลาอะไรวันนี้เราเน้นกระพงมีปลาเก๋าด้วย ปลาเก๋าด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูกันนะครับเราไม่ได้ตกปลาอย่างเดียว ตกมันทุกอย่างเหยื่อปลอมก็เอาลำก็เอาหน้าดินก็เอาเอาอะไรอีกดีอะตกปลาน้ำแข็งไหมมีใครอยากให้เราไปลองตกปลาน้ำแข็งบอกได้นะฮะออกทุนให้ด้วยเดี๋ยวผมจะไป นะครับอุ้ยมีตัวเนี่ย ครับ
เกาะติด
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหยื่อปลอมเนี่ยผมจะตกได้ไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเค
ไหนปลาตอเปล่า สร้างกระแสเปล่า
ไปดู
นาวัดปลาขิงมาอีกแล้ว
ปลาขิงนะคะคนนี้นะคะ
นาวัดมาแล้วหรอครับ
มาแล้วค่ะมาช้าแต่มานะนะคะ
เอ้ย ไม่ตกเหยื่อปลอมมัน
ซัมมากืดครับ
เหนื่อยนะแม่เนาะ
เหนื่อยนะคะตกเหยื่อปลอมเหนื่อยมากเลยนะคะ
55
หิวข้าวอ่ะทำอะไรดีเนาะ เนี่ยหิวข้าวเนาะ
หิวข้าว
ก็เนี่ยครับ เหยื่อเก่าๆ$1กับกระพงไซส์สวย
นี่นะคะ
นี่ครับเห็นไหม
สีสวยมากเลยนะคะตัวนี้
ค่าคันเท่าไหร่ครับ
อ่ะอันนี้เรามาตกหมายปิดนะเป็นของน้าออแกนเขานะ นี่เกี่ยวนิดเดียวเองอ่ะ
ทอดน้ำปลาครับ
ดีนะไม่หลุดถ้าหลุดนี่โดนยิ่งกว่านี้อีกนะ
ไม่หลุดหรอกคุยกับผมวันเนี้ย
ที่ไหนครับ
อันนี้ที่เทียนทะเลนะแถว เขาเรียกว่าตรงนี้ก็ใกล้มหาชัยละ กระพง
อ่ะหนึ่งขอหนึ่งรูปนะคะ
บ่อเลี้ยงหรือครับ
ใช่ครับใช่ครับบ่อเลี้ยงนะแต่เป็นกึ่งธรรมชาตินะเขาไม่ได้ให้อาหารไม่อะไรนะ
เลี้ยงนะคะ
สมบัติผมอยู่นั่นน่ะ เฮ้ยไปตรงนู้นนี่
ไปสิไปสิเดินไปเดินไป
ไปสิ
นี่ถือว่าฝีมือยังไม่ตกใช่ไหมคะ
เปล่าเข้าห้องน้ำเนี่ยปวดท้องจะเข้าห้องน้ำเนี่ยจะเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวต้องไปหาน้าตี๋ก่อนจะเข้าห้องน้ำไปเอากระดาษ
โอ้ไม่เอากระดาษนะคะอุ้ยจดแต้มค่ะจดแต้ม
ทางไหนพี่ทางนู้นนะ
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ทางนู้นนะ
ทางนู้น
ทางนู้นเป็นไงพี่
ทางนู้นดีนะปลากูนี่หว่า
ทางไหนนะพี่
ปลายางกูอะ
นี่ครับ
ปลายางผม
ของผม
บนน่ะ
ของผมอุ้ยตายแล้วครับ
โอ้ดูขิงดู
นี่นะ
ดู
ปลาบ่อน้าออแกนนะ
เอาใช้สวยปลาดี
กระพงธรรมชาติเลยนะครับเหลืองๆเลยนะนี่เห็นชัดๆนะ
แล้วทำไมไม่ถ่ายตรงนู้นมาถ่ายอะไรตรงนี้
ก็อยากจะเจอกับคนนึง
ขิงอีกแล้ว
ขอรูปนะคะถ่ายรูปหน่อยยื่นมาหน้ากล้องหน่อยนะคะยื่นมาหน้ากล้องหน่อยนะคะ
มือยังไม่ตกนี่หว่าเรา
ยื่นมาหน้ากล้องหน่อยนะคะอุ้ยกล้องเห็นไหมคะกล้องเห็นไหมคะ
วัดหล่อเลย
มาก็สายนะถึงได้ก่อน ดูครับ
เขาเรียกว่าคนเตรียมพร้อมเยอะสุด
เอาแล้ววงแตกเลยครับโอ้ยปลาอะไรไม่รู้ครับแต่ดู action คันครับโอ้โหออกไป
อูกระพงใหญ่ 50 ปีที่แล้ว จริงของเก่ามาก
เหยื่อเจ้าคุณปู่นะคะ
หวานเจี๊ยบโอ้โหไซส์เดียวกับที่น่ารักทำหลุดเลยครับตัวนี้เลยครับ
ใช่ครับผมมาแก้ตัวให้พี่หลังนะพี่หลังมาทางนี้ พี่เราซุ่ม ยกเลยยกเลยไม่เป็นไรยกสวิงแข็งสวิงแข็งว้าวโอ้ย
กี่โลครับนวัด
ผมว่าน่าจะมี7ครับ
เอามือล้วง
อึ๊บ
โอ้โห
โอ้ยระวังดิ้นตกน้ำนะคะ
ที่ไม่เล็กนะครับทีมเราไม่เล็กนะครับยกเลยครับยกเลย
ช้อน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  ช้อนช้อนถ่ายรูปเลย
ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่ไหนครับ
ไอบอกเลยนะครับไม่เล็กนะครับ
เนี่ยตัวนี้แหละครับ
ที่หลุดไป
ที่กระเตง
ที่กระเตง
แบบนี้เลยเดี๋ยวพี่โรจน์จะโผล่มา คนละไม้คนละมือแล้วก็น้อยคนหนึ่งอุ้ยนี่ไง โอ้พูดยังไม่ขาดคำพี่ลัง พี่ลัง มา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 
พูดยังไม่
นี่ไง ข้างหน้าเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจุ้ง โอเคอ่ะดื้อดื้อดื้อ ต้องระวังนะฮะ คมมันเยอะนะกระพงนี
อืม่ดูไซส์นะคะ
ไซโลสบายเลยตัวนี้ <sighs> สองตัวติด
สุดยอด
โอ้หลายตัวแล้วเหมือนกันนะ ช่วยกันตกเนี่ยดูสิ แต่ตัวใหญ่ของพี่
หลายตัว ได้อีกแล้วนะคะพี่วัดเรา
ก็คนเดิมๆนะ ชุบแป้งทอด
ใส่เก็บ ได้แก้วว่า อะไรหมานสักขนาดนี้นะคะ
ใส่สามแล้วด้วย
ครั้งแรกนะคะของน้องพศ
ของพี่หลุดไซส์นี่แหละ
อ๋อ เอา gripper คีบนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ไม่มีอ่ะนู่น
ไปเอาฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลย
โดนหมิ่นปากพอดีเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ออกไม่พักเลยนะคะฟังจากเสียงนะคะ
ออกไปนู่น
โอ้โหแม่งออกไปนู่นนี่ไปอีกแล้วเนี่ย
มาลุ้นกันนะคะว่าได้ไซส์เท่าไหร่นะคะ
เล็กๆไม่ตกโอ้
ปลากัดตัวนึงเกะกะไปหมดนะคะ
ผมโดนบูลลี่ครับ
ปลากัดตัวเดียวเกะกะไปหมดเลยอ่ะ มาเดี๋ยวไม่นอนตีได้
โอ้ย
มาแล้วนะคะขึ้นน้ำแล้วนะคะ
ดูดิ
โอ้ย
โอ
โอ้
เล็กกว่าผมอีก้
ย
ย
เทียบไหมเทียบไหม
มาดิครับมาดิครับ
เทียบไหมเอามาเลย
โอ้โห
นึกว่าใหญ่
อุ้ย
โอ้
มีแต่คนขิงนะตี
นู่นวงนู้นน่ะนู่นน่ะวงนู้นน่ะไปยี่เดี๋ยว
ได้เลยโธ่ โธ
เอ่อโอ้โห
ไม่เล็กนะครับ ตัวเล็กครับตัวนี้ตัวเล็กนะ ตัวเท่านิ้วชี้
อุ้ย
นะตัวเท่านิ้วชี้
นิ้วชี้ตรงไหนนะคะดูนะคะโอ้โหใหญ่ใหญ่มากเลยนะคะ
โอ้โห
คันเล็กบอกว่าเล็กนะคะแต่คันงงนะ
ไม่ตอนเช้าพี่กดตัวนั้นไปแล้วไงนะ
อ๋อโอเครู้เรื่อง
อันนี้ก็ถือว่าอาจจะน้ำจิ้มน้ำแกงเขา โอ้โห popper พี่ลัง กระโดดมันเลยอย่างเงี้ย โอ้โหกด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 
ออกมาครับออกมาครับ
กดครับกดกด
กระพงครับกระพง
โอ้โห นี่ปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะ
กระพงครับกระพงวันนี้นะตีพาตกกระพง
PE 2
P2นะคะวันนี้
ปิดแล้วนะเนี่ย โอ้โห
หลุดคัดหลุดคัด
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมคนดูเขาสนุกอยู่คนเดียวเลยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
ตีเลยครับตีเลยครับตีเลยครับ ขอเลี้ยงไว้ก่อน โอ้โห สุดๆ
ครับผมตอนนี้นวัดได้ปลานะครับทุกคนกำลังจั่วนะครับ เป็นช่วงนาทีทองนะครับ
โอ้โหน้ำลึกด้วยเนี่ยบ่อนี้น้ำลึกมากเลยอ่ะ อัดยากแต่อัดมันมากเลย
สวัสดีครับ
ป้าดูมัน
โอ้ตัวไม่ใหญ่เท่านู้นด้วยนะแต่แรงดีมากเลยครับตัวนี้เล็กกว่าตัวตอนเช้าของผมนะ
แหม
เฮ้ยเขาต้องถึงแล้วละ
ใช่ตัวเล็กนะแต่น้ำลึกน้ำลึกอัดมันมาก
เล็กเหรอ
ไม่เหมาครับ
นี่โลกว่านะคะ
ตัวนี้เอานะตัวนี้เอานะ
นี่เอานะคะ
โอเค
อุ้ย
เป็นไงครับ นี่ครับโอ้ย
ปลาตัวเดียวทำเหนื่อย
นี่นะคะอุ้ยไซส์ใหญ่มากเลย
นวัดมาแล้ว
นวัดมาอีกแล้วนะคะสองนะคะ เอาอีกแล้ว
คนเดียวหน่อยคนนู้นน่ะ
ว้าวุ่นอีกแล้ว
เฮ้ยข้ามไปดิข้ามไปดิข้ามไปดิเกะกะโอ้โหปลา
อยู่สมุทรสาครนะคะ
อะไรเนี่ย
มันเล็กตรงไหนวะ
เนี่ยปลาตัวเท่าเมี่ยงเนี่ยทำเป็นไม่มีแรงอัดนะครับบอกให้ใช้จีนฮอนเน็ตไม่เชื่อ
โอ้โห เหงาคนเดียวหมดพี่ โทษนะโทษนะ ไม่เดี๋ยว
อ๋อสวิงใช่ไหมพี่
ปังปังนะครับนะ
โอ้ย
พี่หลังได้ตัวแล้วนะคะ
เฮ้ยปลดล็อกแล้วเว้ยวันนี้
นี่นะคะ พี่หลังมาเอะอาหน่อยสิโห ตัวเล็กก็จะปล่อยเลย
โอ้โห มันไม่ได้ไซส์อ่ะ
โอเคเคเคปล่อยปล่อยโอ้
เนี่ยแค่นี้เอง
ตัวน้อยน้อยนะน่ารัก
ได้กัน4-5 โลเราได้แค่8 ขีด
โอเค
หากินหน้าประตูน้ำอ่ะ
เล่นตรงหน้าประตูน้ำนะ
นี่ครับละหลังสู้สู้ละหลังสู้สู้ละหลังสู้สู้
เอาอีกแล้วอ่ะน้าตี๋
ปลากินนะครับ
อุ้ยดูโดดนะคะรังโดดสวยงามนะคะ
อดดูครับอ่ะเอากล้องน้องเมย์ไลฟ์ไปน้องเมย์กล้องน้องเมย์ไลฟ์เลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะไปขึ้นน้องเมย์แทนเลยอ่ะ
พี่บังคับมาทางนี้เดี๋ยวก็นั่นแหละแต่ความหมายมาทางนี้ พี่ต้องมาทางนี้นะพี่ถอยหลังไม่ได้ โคตรมันเลย
โอ้ยมีความเบิกไว้
โดดสวยมากเลยนะคะ
อย่านะไม่เอาไม่เอามาทางนี้ เดี๋ยวอยากกูว่าแล้วเชียว
หลุดนะคะ
พยายามประคองนะ
กำลังปลาอุ้ย
ช็อก40สิลูกพี่ของน้าตี๋
โอ้นะคะโหไซส์นะคะ
มา
ได้ 4
แล้วรอบหน้าก็จะบอกว่า
ขอบคุณครับ เอาครับวันนี้นะทริปกระพง
ป้ายกินนี่
ว้าว เราเรียกพริกกระพงได้ใช่ไหมพี่
ได้น้ำพริกกระพง
อันนี้ปลาอะไรพี่
อันนี้ปลาขิง
ปลาขิงเหรออันนี้
สายพันธุ์ใหม่
โอเคครับก็เห็นครับผลงานครับสำหรับวันนี้กระพงเหยื่อปลอมกับทีมเรานะวันนี้เราก็เต็มที่ที่สุดแล้วล่ะโหดูดิสุดยอดพี่
นี่เลยครับน้าออแกนนะครับออแกนปลาใหญ่ใหญ่จริง
ใหญ่จริงดูดิอันนี้คือเด็กใช่ไหมครับลูกปลา
หย่านมเพิ่งหย่านมเมื่อวาน
20ด้วย
อันนี้ปลาเหยื่อ
ปลาเหยื่อ
ไอ้นี้
เหยื่อหมดทะเลครับอันนั้น
แขกออเดิร์ฟรับแขกนี่แค่ส่วนหนึ่งนะกับทริปเล็ก
ๆสนุกสนุกแบบนี้ออแกนปลาใหญ่ใหญ่สมชื่อครับ
ใช่ครับก็สนใจปลานะครับมีปลาอะไรบ้างครับ
มีทุกปลาครับ
มีทุกปลาปลาน้ำจืด
น้ำจืด
มีทุกปลาเลยครับ อะไรที่เป็นปลาเรามีหมด
ปลาดาว
อุ้ย
ไอ้ ฟังไว้นะ แต่น้าออแกนมีจริงหาปลาได้นะครับ สนใจปลาสวยงามสนใจปลาแปลกอะไร ติดต่อน้าออแกนได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้น้าออแกนขึ้นเบอร์ไว้
ขึ้นเบอร์ไว้
ติดต่อได้เลยว่าจะเลี้ยงหรือจะย้าย จะย้ายบ่อยังไง นี่
ติดต่อน้าออแกน
นี่เลยมืออาชีพครับ รับรองปลาท่านไม่เสียหาย
ฝากไว้ด้วยกับ
ก็ฝากไว้ด้วยครับฝากไว้ด้วยครับ
แล้วเจอกันครับ
ครับบ๊ายบาย